ณ หมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีชาวบ้านอาศัยอยู่กันมากมายหลายครอบครัว และส่วนใหญ่แล้วก็จะมีฐานะยากจน แม้จะอยู่กันอย่างลำบากยากแค้น แต่ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในนั้นก็มีครอบครัวของเด็กชายฤทธิ์ด้วย ฤทธิ์เกิดในครอบครัวที่ลำบากมาก ไม่มีแม้กระทั่งกระท่อมเล็กๆไว้กันฟ้ากันฝนฤทธิ์กับพ่อและแม่นั้นอาศัยอยู่ในเพิงที่อยู่ในดงกล้วย และพ่อกับแม่จะพาเขาออกไปของานชาวบ้านทำในทุกๆวัน เพื่อแลกกับข้าวปลาอาหารฤทธิ์ที่ยังเป็นเด็กอยู่นั้น ก็พอจะรับรู้ได้ ว่าชาวบ้านมักจะดูถูกพ่อกับแม่ รวมทั้งตัวเขาด้วย เมื่อเขาได้พบเหตุการณ์การดูถูกดูแคลนหลายครั้งเข้าฤทธิ์ก็สงสารพ่อกับแม่มาก และสัญญากับตัวเองว่าเมื่อโตขึ้น เขาจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยให้ได้ สักวันข้าจะเป็นเศรษฐีที่หมู่บ้านแห่งนี้ อย่าฝันกลางวันไปเลยไอ้ฤทธิ์กลับกันเถอะฤทธิ์นั้นรู้สึกเบื่อหน่ายชาวบ้าน และมักจะหลบไปอยู่ในป่าเสมอ ซึ่งในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนั้น ก็มีต้นโพใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นโพที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีเทพารักษ์สถิตอยู่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปใกล้บริเวณที่มีต้นโพอยู่ คงมีแต่ฤทธิ์เท่านั้นที่ชอบไปนอนเล่น ไปนอนหลับที่ใต้ต้นโพนั้นอยู่บ่อยๆ เมื่อไปบ่อยครั้งเข้าฤทธิ์ก็รู้สึกชอบใจในบรรยากาศของป่าตรงนั้น เขาเลยชวนพ่อกับแม่ไปอยู่ที่นั่น และฤทธิ์ก็เริ่มดูแลต้นโพใหญ่ต้นนั้นนับตั้งแต่นั้นมา เมื่อพากันย้ายมาอยู่ในป่าใกล้ต้นโพพ่อกับแม่และฤทธิ์ก็ไม่ได้อดอยากและลำบากเหมือนเมื่อก่อน พวกเขามีอาหารให้กินอิ่มในทุกๆวันฤทธิ์เลยคิดว่าคงเป็นเพราะเทพารักษ์ในต้นโพแน่ๆที่ช่วยเหลือครอบครัวของเขาฤทธิ์เลยดูแลต้นโพเป็นอย่างดี ตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่ จนกระทั่งอายุได้ 25 ปี โดยฤทธิ์จะคอยกวาดลานต้นโพจนสะอาดเอี่ยมอ่องในทุกๆวัน เขาดูแลต้นโพจนกระทั่งพ่อกับแม่ได้ตายจากไปเมื่อพ่อกับแม่จากไปแล้วฤทธิ์ก็ยังอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเดิม และดูแลต้นโพเรื่อยมา จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฤทธิ์ได้ฝันว่าเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ในต้นโพได้มาหาเขา และบอกให้เขาไปขุดดินที่หลังต้นโพใหญ่ แล้วเขาจะพบในสิ่งที่ต้องการ ฤทธิ์งุนงงกับคำบอกนั้น และเทพารักษ์ที่ร่างเรืองรองไปด้วยแสงสว่างสีทองก็ไม่ได้บอกอะไรกับเขาอีก จากนั้นก็ได้เดินหายเข้าไปในต้นโพใหญ่ ฤทธิ์ตกใจตื่นขึ้นในทันที และนั่งรอจนกระทั่งเช้ามืด เพราะแสงแดดเริ่มส่องเข้ามาในป่า เขาก็แบกจอบเดินออกไปขุดดินที่หลังต้นโพใหญ่ในทันที ฤทธิ์ขุดอยู่ไม่นานนัก ก็ได้ยินเสียงจอบกระทบกับอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจมาก และรีบขุดดินให้ลึกลงไปอีก แล้วเขาก็เห็นทองคำแท่งมากมายอยู่ในหลุมนั้น ทองคำ ข้ารวยแล้ว ไอ้ฤทธิ์มึงรวยแล้ว ฤทธิ์โยนจอบทิ้งไป และรีบเก็บโกยทองคำเหล่านั้นมากอดไว้ด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา เขารีบวิ่งกลับไปที่กระท่อมและกลับมาพร้อมกับกระสอบใบใหญ่ หลังจากที่เก็บทองคำแท่งใส่กระสอบจนหมดแล้ว ฤทธิ์ก็นำกลับไปไว้ในกระท่อม และกลับมานั่งกราบไหว้ต้นโพ เขากราบลงถึงดิน ปากก็พร่ำบอกขอบคุณที่เทพารักษ์ช่วยเหลือเขาในครั้งนี้ ข้าจะดูแลต้นโพนี้เป็นอย่างดีเลยขอรับ ฤทธิ์ได้กลับไปที่หมู่บ้าน และกว้านซื้อที่ดินของชาวบ้านในราคาถูกๆจากนั้นเขาก็สร้างบ้านหลังใหญ่ และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นอย่างมีความสุข เมื่อกลายเป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน ก็ไม่มีใครดูถูกดูแคลนเขาอีกเลย มีแต่คนมาสรรเสริญเยินยอและขอหยิบยืมเงินจากเขา อีกทั้งยังเรียกเขาว่าท้าวฤทธิ์ด้วย ท้าวฤทธิ์ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและมองดูความยากจนของชาวบ้านด้วยสายตาที่เฉยเมย เพราะเขานึกถึงสมัยที่ยังเป็นเด็ก ที่พ่อกับแม่และเขาถูกชาวบ้านรังเกียจ อีกทั้งยังดูถูกเหยียดหยามอยู่เป็นประจำ ทำให้ฤทธิ์ไม่คิดที่จะช่วยเหลือใคร และคิดแก้แค้นชาวบ้านด้วยวิธีการที่เขาคิดขึ้น ท้าวฤทธิ์ได้ป่าวประกาศให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนสามารถมาหยิบยืมเงินจากเขาได้ ซึ่งชาวบ้านก็ดีใจมาก เพราะท้าวฤทธิ์ให้หยิบยืมเงินด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่พอหลายคนรู้ว่าเขาต้องชดใช้คืนอย่างไร ก็ทำให้ชาวบ้านรู้สึกโกรธเคืองอย่างที่สุด ท่านมันใจดำ ท่านมันเศรษฐีหน้าเลือด ช่วยไม่ได้ ข้าไม่ได้บังคับให้พวกเองมาหยิบยืมเงินข้า ถ้าไม่พอใจก็จงไปซะ ชาวบ้านที่ยากจนไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ต่างก็จำใจหยิบยืมเงินของท้าวฤทธิ์และยอมให้เขาขูดรีดต่างๆนานา ท้าวฤทธิ์นั้นมีเงินทองและมีที่ดินเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย พอมีสมบัติมากขึ้น เขาก็ตัดสินใจไม่มีครอบครัว เพราะกลัวคนอื่นจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสมบัติที่ตัวเองมีอยู่ ท้าวฤทธิ์ไม่ยอมแต่งงานและอยู่เป็นโสดเรื่อยมา เขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนัก คงมีแต่ไอ้จงที่เป็นคนใช้เท่านั้น ที่เขายอมพูดคุยและพาไปไหนมาไหนด้วย ซึ่งไอ้จงก็คือคนในหมู่บ้านนั่นเอง และเป็นคนประจบสอพลอ จึงทำให้สามารถเข้าใกล้ท้าวฤทธิ์และรู้เรื่องของท้าวฤทธิ์ในทุกๆอย่าง วันนี้ท่านจะไปที่ต้นโพใช่ไหมขอรับ ใช่ เตรียมสำรับให้ข้าด้วย ท้าวฤทธิ์ใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้เรื่อยมา และขูดรีดชาวบ้าน จนพวกเขาต่างพากันเกลียดชัง และพากันสาปแช่งให้ท้าวฤทธิ์ล้มหายตายจากไป เพื่อพวกเขาจะได้หมดสิ้นหนี้สินและเป็นไทยจากท้าวฤทธิ์ และคำสาปแช่งของพวกชาวบ้านก็เป็นผล เพราะหลายปีต่อมาท้าวฤทธิ์ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน โดยที่ไม่มีใครคาดคิด แม้แต่ไอ้จงเองก็ไม่รู้ ว่าทำไมเจ้านายของมันถึงได้ตายไปปุบปับเช่นนี้ เมื่อชาวบ้านรู้ว่าท้าวฤทธิ์ตายแล้ว พวกเขาก็พากันดีใจ โดยเฉพาะไอ้จงนั้น ดูจะดีใจกว่าใครเพื่อน เพราะได้ดูแลบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติของท้าวฤทธิ์ด้วยตัวเอง ข้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับหนี้สินก่อนหน้านี้ แต่บ้านและทรัพย์สินทั้งหมด ข้าจะดูแลเอง ก็แล้วแต่มึงเถอะไอ้จง ถ้าพวกข้ามาหยิบยืมเงิน ก็ช่วยเมตตากันด้วยนะ ไอ้จงได้ตั้งตนขึ้นเป็นใหญ่ในบ้านของท้าวฤทธิ์ แต่มันก็อยู่อย่างสุขสบายได้ไม่นานนัก จู่ๆในตอนเช้าของวันหนึ่ง ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงไอ้จงแหกปากร้องลั่นด้วยความตกใจ และวิ่งหนีออกมาจากบ้านของท้าวฤทธิ์ เมื่อชาวบ้านถามไถ่ มันก็บอกว่าถูกผีท้าวฤทธิ์หลอก ไอ้จงยังบอกอีกว่าผีท้าวฤทธิ์จะมาตามทวงหนี้ทุกคนที่ยังติดหนี้เขาอยู่ เอ็งเป็นไข้หรือไอ้จง พูดจาพิลึก ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ข้าไปละ พอไอ้จงพูดจบ ก็รีบออกไปจากหมู่บ้านด้วยท่าทีที่ลุกลี้ลุกลนปนหวาดกลัว แล้วมันก็หายไปจากหมู่บ้านนับแต่นั้นมา อยู่มาไม่นานก็มีชาวบ้านที่เป็นลูกหนี้ของท้าวฤทธิ์ ได้แอบเข้าไปขโมยของในบ้านของท้าวฤทธิ์ และในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็พบศพผัวขโมยคนนั้นถูกดูดเลือดจนตัวซีดเซียว และชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างก็พากันหวาดกลัว จากนั้นมา ในทุกๆคืนก็จะมีลูกหนี้ของท้าวฤทธิ์ตายอย่างน่าอนาถ ทุกศพจะถูกดูดเลือดจนหมดตัว จนชาวบ้านพากันหวาดกลัวและไม่กล้าออกไปไหนในยามค่ำคืน โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกหนี้ของท้าวฤทธิ์ ก็จะหวาดกลัวกันอย่างสุดขีด เพราะพวกเขากลัวว่าสักวันหนึ่ง จะเป็นคิวของตัวเองที่จะต้องตายเพราะฝีมือผีท้าวฤทธิ์ คือข้ากลัวเหลือเกิน ตอนที่ยังไม่ตายมันก็ขูดเลือดขูดเนื้อชาวบ้าน พอตายไป มันก็ยังมาดูดเลือดอีกไอ้ผีจันไร คนที่ตายน่ะเป็นลูกหนี้ของท้าวฤทธิ์ทั้งนั้น ใครที่ไม่ได้หยิบยืมมาก็ไม่ต้องกลัวไปดอก แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะหลังจากที่ผีท้าวฤทธิ์ออกอาละวาดฆ่าดูดเลือดลูกหนี้จนตายหมดแล้ว จากนั้นผีท้าวฤทธิ์ก็เริ่มออกอาละวาดฆ่าชาวบ้านต่อไปเรื่อยๆ จนทุกคนหวาดกลัว อกสั่นขวัญแขวนกันไปหมด และในวันหนึ่งไอ้จงก็ได้กลับมาที่หมู่บ้าน ไอ้จงได้มาบอกกับชาวบ้าน ว่ามันนั้นรู้ความลับอย่างหนึ่งของท้าวฤทธิ์ คือมันรู้ว่าที่ท้าวฤทธิ์ร่ำรวยขึ้นมาได้ ก็เป็นเพราะเทพารักษ์ที่ต้นโพ ได้ให้สมบัติเป็นทองคำแท่งมากมาย และท้าวฤทธิ์ก็ไปดูแลต้นโพในทุกๆวันในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าว่าพวกเราไปอธิษฐาน ขอร้องให้ท่านเทพารักษ์จัดการกับไอ้ผีท้าวฤทธิ์กันเถิด ชาวบ้านที่เหลืออยู่ก็พากันไปชุมนุมบนบานศาลกล่าว ขอให้เทพารักษ์ที่ต้นโพช่วยกำจัดผีท้าวฤทธิ์ พวกเขาอยู่ที่นั่นกันทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะต้องการให้เทพารักษ์เห็นใจในความเดือดร้อน และต่างก็กลัวว่าถ้ากลับไปที่หมู่บ้าน จะถูกผีท้าวฤทธิ์ดูดเลือดจนตาย ทั้งหมดจึงปักหลักกันอยู่ที่ลานต้นโพนั้น และในคืนวันที่3ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งฝันว่าเทพารักษ์ได้มาเข้าฝันบอกว่าได้จัดการกับผีท้าวฤทธิ์ให้แล้ว โดยได้สาปให้ผีท้าวฤทธิ์กลายเป็นค้างคาวไปเสีย ทั้งหมดจึงกลับกันไปที่หมู่บ้าน และคิดว่าคงจะอยู่กันอย่างเงียบสงบ หายหวาดกลัวได้เสียที แต่กลายเป็นว่าค้างคาวผีท้าวฤทธิ์ได้ออกมาอาละวาดอีก และบินเข้าไปดูดเลือดชาวบ้านถึงในห้องนอน แม้จะไม่ทำให้ชาวบ้านต้องตายแต่ทุกคนก็หวาดกลัวไม่น้อย ในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านทั้งหมดก็ได้ไปที่ลานต้นโพอีกครั้ง พวกเขาได้นั่งคุกเข่าลง และพูดคุยกับเทพารักษ์ในต้นโพ ขอให้จัดการกับค้างคาวผีท้าวฤทธิ์ให้สิ้นซาก ข้าทำเช่นนั้นไม่ได้ดอก ทุกอย่างมีเหตุมีผลของมัน ชาวบ้านที่นั่งรายล้อมต้นโพอยู่นั้น ได้ยินเสียงดังออกมาจากต้นโพ และทุกคนต่างก็ดีใจเพราะเชื่อว่านั่นคือเสียงของเทพารักษ์ จนชาวบ้านคนหนึ่งที่ใจกล้าได้ถามออกไป ว่าทำไมท่านเทพารักษ์ถึงจัดการค้างคาวผีท้าวฤทธิ์ไม่ได้ เทพารักษ์ก็บอกว่าเพราะตนนั้นไม่มีสิทธิ์ไปกำจัดใคร ทั้งผู้ที่เป็นมนุษย์และภูตผีปีศาจ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไข ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ถ้าเช่นนั้น ท่านเทพารักษ์จะช่วยเหลือพวกเราอย่างไร และพวกเจ้าต้องการอย่างไรเล่า เมื่อชาวบ้านบอกให้ทำอย่างนั้น เทพารักษ์ก็บอกว่าทำไม่ได้ เมื่อท่านเทพารักษ์บอกจะทำอย่างนี้ ชาวบ้านก็บอกว่ายังแก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุด เพราะผีท้าวฤทธิ์ แม้จะไม่สามารถฆ่าชาวบ้านได้แล้ว แต่ยังคงทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัวอยู่ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะสาปให้มันกลายเป็นแมลงตัวเล็กตัวน้อย พวกเจ้าจะว่าอย่างไร เทพารักษ์บอกกับชาวบ้าน ว่าจะสาปค้างคาวผีท้าวฤทธิ์ให้กลายเป็นแมลงตัวเล็กๆที่ไม่สามารถจะฆ่าชาวบ้านได้อีกแล้ว และชาวบ้านก็สามารถฆ่าแมลงชนิดนั้นได้ด้วย เมื่อชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นต่างก็พากันดีใจ และบอกกับเทพารักษ์ ว่าขอให้เป็นแมลงที่ตัวเล็กจริงๆเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่หวาดกลัวกันอีกต่อไป เมื่อเทพารักษ์รับปาก ทั้งหมดก็ได้กลับไปที่หมู่บ้าน และกลับไปทำตามที่เทพารักษ์แนะนำ คือเผาบ้านของท้าวฤทธิ์เสีย นับตั้งแต่นั้นมา ค้างคาวผีท้าวฤทธิ์ก็หายไปจากหมู่บ้าน แต่มีแมลงชนิดหนึ่งเกิดขึ้นอย่างมากมาย แม้มันจะกัดขบชาวบ้านได้ แต่ชาวบ้านก็ฆ่ามันตายได้อย่างง่ายดาย ชาวบ้านที่หมู่บ้านแห่งนั้นจึงอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะค้างคาวผีท้าวฤทธิ์เศรษฐีหน้าเลือดได้กลายเป็นยุงไปเสียแล้ว